หมอดูดังทำนายชีวิตคู่เวียร์ ศุกลวัฒน์วิกกี้หลังประกาศแต่งงาน หลังจากที่ก่อนหน้านี้พระเอกชื่อดังเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังจะจูงมือแฟนสาวนอกวงการวิกกี้เข้าประตูวิวาห์ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม โดยจะจัดงานที่กรุงเทพและจัดเป็นการภายในครอบครัว ต่อมาหนุ่มเวียร์ก็ได้โพสต์ภาพหวานลงอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพที่กำลังสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายของฝ่ายหญิง พร้อมแคปชั่นว่าเคยทำแต่ในหนังในละคร ในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงๆแล้วครับ ขอบคุณทุกคำอวยพร ทุกกำลังใจ และแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ เอา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action โดยล่าสุดหมอดูชื่อดังได้ทำนายดวงชะตาของหนุ่มเวียร์และแฟนสาวว่ามีเกณฑ์แต่งงานสูงมาก คู่นี้แต่งเมื่อไหร่พร้อมมีลูกทันที ลูกคนแรกของคุณเวียร์มีแนวโน้มจะเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชาย จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด หรือก่อนหน้านั้น เอาเป็นว่าเราต้องมารอลุ้นกันว่าเรื่องมีลูกนั้นจะเป็นจริงตามคำทำนายหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ